สวัสดีครับ ผมฟอร์ดอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมานำเสนอ สินค้าของ ARB นะครับ ให้กับผู้ชมได้รับชมกัน สินค้าของ ARB ที่ผมจะมา นำเสนอ ให้ผู้ชมได้รับชมนั้นก็จะมี สอง ตัวนะครับในหมวดของ Recovery หมวดกู้ภัยนั่นเองนะครับสองตัวนี้จะเป็นอของสำคัญในการเดินทางเข้าไปในป่านะครับ ขาดไปคงไม่ได้คงไม่ดีแน่นอนนะครับต้องมีติดรถไว้สักคันในขบวนรถของเราในขบวนทริปของเราที่เข้าไปในป่านะครับมาดูตัวสินค้าตัวแรกทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้จะเป็น Air Tank Aluminum นะครับผมเป็น Air Tank Aluminum ตามชื่อเลยครับเป็นแทงลม แทงเก็บลมขนาดสี่ลิตรนะครับ น้ำหนักเบาทำจากอลูมิเนียม นะครับผมสามารถ ส่งแรงดันลมได้ถึง หนึ่งพันสามสิบ เค พี เอ นะครับหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับผมเป็นแรงดันลมที่สามารถสูบลมล้อรถสิบล้อหรือยางมัดเทรนได้แน่นอนครับผมมีท่อต่อลมมาให้นะครับสามารถใช้ต่อลมเข้ากับคอมเพรสเซอร์เครื่องปั๊มลมของรถได้เลยครับผมเจ้าตัวนี้นะครับ Air Tank Aluminum ARB นี้ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานกับคอมเพรสเซอร์ On Board ของ ARB นะครับผม ซึ่งถ้าซื้อตัวตัวนี้ก็ต้องมีคอมเพรสเซอร์ On Board ของ ARB นะครับ โอเคตัวนี้จบไป นะครับจบไป มาดูในส่วนของ เจ้าตัว คอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับเป็นชุดคอมเพรสเซอร์ ที่พกพาได้ง่ายสะดวกนะครับ ชื่อของมันก็คือ Air Compressor Maximum Portable Air Supply นะครับผม Performance Portable Air Supply เจ้าตัวนี้เป็น เครื่องผมเปิดให้ดูเลย ปึ๊บนี่เลยนะครับหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้เจ้าตัวนี้เป็น เครื่องสูบลมแบบพกพานะครับสามารถพกพาไปได้ทุกที่นะครับ น้ำหนัก ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ พกพานี่หมายถึงว่าต้องเอาไว้อยู่บนรถนะครับถือเดินไปเดินมาคง ไม่ดีต่อแขนแน่นอนครับผม น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามีตัว เครื่องสูบลมแบบ twin นะครับ เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์แบบ twin สองมอเตอร์นะครับของ ARB มาดูในส่วนในกล่องนะครับว่าจะมีอะไรมาให้เราบ้าง อ่าอย่างแรกที่ผมหยิบขึ้นมาเลยคือ เป็นสายลมนะครับ สายลมสายท่อต่อลมจาก คอมเพรสเซอร์แอร์ ไว้ใช้ สูบลมหรือเติมลมนะครับ มาในส่วนของ ส่วนที่สองนะครับจะเป็น สายพ่วงไฟนะครับสามารถ คีบกับแบตเตอรี่นะครับสายคีบแบตเตอรี่แบตสนามนะครับ คีบปุ๊บก็สามารถเปิดเครื่อง เติมลมได้เลยครับ อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปืนลมมาให้ด้วยนะครับปืนลม เจ้าตัวนี้ก็สามารถ เสียบใช้ได้เลย กับสาย ไม่ต้องยุ่งยากไปหาหัวแบบมานะครับเพราะว่ามันเป็นหัว ที่มันออกแบบมาให้เข้ากันได้เลยมาดูในส่วนของอสายลมนะครับ สายต่อตัวสายต่อลมนะครับ ในการใช้งาน สายต่อลมตัวนี้ก็ผมจะบอกวิธีการใช้งานนะครับเบื้องต้น เราก็ใช้ฝั่งหัวแหลมๆนี่แหละครับจิ้มลงไปนะครับที่ แอร์คอมเพรสเซอร์ นะครับมันจะมีตัวล็อก เหมือนกับเราเสียบเข้าไปในแท้งลมนะครับ เสียบไปดังแกล็กครับใช้งานได้แล้วแบบนี้ แล้วอีกฝั่งนะครับ อ่ะเจ้าหัวนี่ เสียบเข้าไปเลย แบบนี้นะครับดังแกล็บถือว่าใช้งานได้ ปี๊บๆนะครับมาดูในส่วนของเจ้าตัว Air Compressor นะครับ Air Compressor ก็จะประกอบไปด้วย แท้งแล้วก็ Air Compressor นะครับเป็นขนาดมอเตอร์แบบ twin นะครับมอเตอร์สองมอเตอร์สามารถปั่นลมได้เร็วมากนะครับในขนาดไฟ สิบสอง โวลต์มีสวิตช์สวิตช์ปิดเปิดสวิตช์ ARB Compressor อย่างนี้อย่างสวยงามเลย นะครับ เป็นสีแบบ สีอย่างนี้สีสวยนะสีฟ้าๆอย่างนี้ตัดดำผมว่าสวยมากเลย ทาง ARB ออกแบบมาได้ดีมากแล้วครับแล้วก็อย่าลืมดูในตัวของ กล่องนะครับกล่อง กล่องที่ใช้บรรจุมานี้จะเป็นกล่องที่ทำจากโพลิเมอร์นะครับ เป็นตัวพลาสติกที่แข็งแรงทนทานครับตรงในส่วนนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับหรืออลูมิเนียมนะครับ ที่ใช้ปิดเปิด พกพาได้ง่ายสะดวกนะครับ แต่น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเจ้าตัวนี้โอเคจบไปเรามาดูในส่วนของราคาเจ้าสองตัวนี้ก่อน อ่ะตัวนี้ราคาผมไม่ทายก่อนเลยครับว่าเท่าไหร่ให้เวลาสามวิครับหนึ่ง สอง สามครับเฉลยครับ เจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับ สี่พันห้าร้อย บาทไม่แพงเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ที่เป็นอลูมิอลูมิเนียม เกรดดีครับตา ARB ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นงานอ่า เชื่อม รอยต่อที่ดีมากเลยครับต่อไปครับ มาในส่วนของเจ้าตัว Air Compressor นะครับ Air Compressor ตัวนี้ราคาไม่ทายแล้วครับราคาบอกราคาเลยครับไม่ทายเลยอ่าราคาตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท นะครับผมสามารถจับจองกันได้นะครับที่ อุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับผมหรือ ARB อุบลนะครับทักเข้ามาในเพจได้เลยครับหรือเบอร์โทรติดต่อนะครับโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะครับเป็นเบอร์อาจารย์นุโดยตรงนะครับผม สอบถามอาจารย์นุโดยตรงได้เลยครับอ่ะเกือบลืมไปนะครับ ในส่วนของในกล่องนี้นะครับเกือบลืมเกือบลืม จะมีในส่วนของ Operation Guide นะครับเป็นสมุดคู่มือสมุดไกด์นะครับบอกวิธีการใช้ ต่างๆของเจ้าตัว Air Compressor ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ ใช้กับอะแดปตัวไหนได้บ้าง ก็จะอยู่ในเจ้า เล่มนี้เลยครับ อ่ะเก็บไปโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็หมดลงเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดด้วยนะครับผมชอบกดไลค์ใช่กด love ครับผมอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดด้วยนะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook ARB อุบลด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ